เศรษฐกิจสีเขียวที่เราพูดถึงเนี่ยเราเข้าใจตรงกันไหมครับว่ามันหมายความว่าอะไร ผมได้ยินจากวิทยากรทั้งสามท่านเนี่ยนะครับท่านพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีนะครับพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการวางแผนนะครับการวางแผนทางกายภาพในในฐานะนักนักนิเวศวิทยาเนี่ย เศรษฐกิจสีเขียวนะครับมันคืออันนี้อันหนึ่งอันเดียวกับเศรษฐกิจคาร์บอนต่ำหรือเปล่า low carbon economy นะครับมันอันเดียวกับผมเห็น อาจารย์จาก คณะเศรษฐศาสตร์นะครับมันหมายถึงระบบนิเวศเศรษฐศาสตร์หรือนิเวศเศรษฐกิจ หรือหมายถึงถ้ามีทางสังคมวิทยานะครับทางเศรษฐศาสตร์เชิงพุทธหรือเปล่า หรือแม้แต่เศรษฐกิจพอเพียงนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับอันนั้นคือเรื่องที่สำคัญนะครับก่อนที่เราจะพูดแล้วเวทีนี้เนี่ยนะครับเป็นเวทีที่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องความคิดเนี่ยนะครับเราจำเป็นที่ต้องชัดเจนนะครับว่าความหมายของเราของเรื่องที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยนะครับคืออะไร นะครับและอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยนะครับที่ผมอยากชี้ให้เห็นเนี่ยนะครับในมุมมองของนักนิเวศวิทยาเนี่ยนะครับเราบอกว่ากระบวนการพัฒนาที่เกิดขึ้นในสังคมนะครับมันจำเป็นที่ต้องมีมีการบูรณาการหรือ integration เนี่ยหรือ interaction เนี่ยนะครับระหว่างระบบทางสังคมนะครับระบบนิเวศวิทยาหรือระบบธรรมชาติเนี่ยนะครับแล้วก็มนุษยชาติอยู่ในนั้นด้วยนะครับเทคโนโลยีเนี่ยนะครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับในระบบของสังคมแต่อย่าลืมนะครับว่ามันยังมีระบบอีกสองระบบที่ใหญ่กว่านั้นนะครับที่จำเป็นที่ต้องเข้ามาและโดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมเป็นตัวแทนของธรรมชาติแต่ในขณะเดียวกันยังมีผู้ทางสังคมวิทยานะครับผู้จริยธรรมเนี่ยนะครับที่เป็นตัวแทนของเรื่องมนุษยชาติอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับถามว่าเศรษฐกิจสีเขียวเนี่ยนะครับมันคือตัวระบบ แต่ในขณะเดียวกันกระบวนการเนี่ยนะครับที่จะพัฒนาไปสู่ระบบเศรษฐกิจสีเขียวนะครับหรือเศรษฐกิจคาร์บอนต่ำหรือเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะครับมันเป็นกระบวนการนะครับซึ่งในความเห็นของผมเนี่ยนะครับมันต้องหมายถึงคำว่านิเวศพัฒนานะครับหรือ ecological development เออ green growth หรือ green หรือเศรษฐกิจสีเขียวเนี่ยนะครับหรือการเติบโตสีเขียวเนี่ยมันกลายเป็นคำพูดที่ฮิตติดตลาดเนี่ยนะครับในความเห็นของผมเนี่ยนะครับเริ่มต้นเนี่ยประมาณ สองพัน สองพันเก้า นะครับที่อัลกอร์นะครับรองประธานาธิบดีอัลกอร์กับนายบันคีมูนเนี่ยออกมานะครับในช่วงเวลานั้นเนี่ยนะครับมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจของโลกนะครับที่รุมเร้าอย่างรุนแรงนะครับทั้งสองท่านเนี่ยนะครับเสนอขึ้นมาใหม่บอกว่าโลกปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับโลกณปัจจุบันณเวลานั้นเนี่ยนะครับจำเป็นที่ต้องการแบบจำลองทางเศรษฐกิจแบบใหม่นะครับเพื่อใช้แก้ปัญหา ของโลกและอนาคตนะครับของมนุษยชาติที่อยู่บนโลกนะครับแล้วก็ใช้คำว่า green growing green นะครับในความเห็นของผมเนี่ยนะครับผมคิดว่าเริ่มต้นเนี่ยนะครับมันเริ่มต้นด้วยความขัดแย้งนะครับ คำว่า growth นะครับหรือ growing เนี่ยนะครับกับ sustainable มันเป็นคำนะครับที่มันขัดแย้งกันโดยธรรมชาติของมัน นะครับอันนั้นคือปัญหาที่เกิดขึ้นณเวลานั้นเลยนะครับแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับใน ท่านทั้งสองท่านเนี่ยนะครับ Going Green เนี่ยนะครับมีความมีข้อเสนอเนี่ยนะครับที่ประเด็นในเชิงนโยบายเนื่องมาจาก โจทย์ที่อาจารย์เอกให้ผมเนี่ยประเด็นในเชิงนโยบายเนี่ยนะครับอันที่หนึ่งก็คือว่าโลกเนี่ยนะครับจำเป็นที่ต้องมีระบบเศรษฐกิจแบบใหม่เนี่ยที่ตอบสนองความต้องการในเชิงเศรษฐกิจและสังคมนะครับอย่างเร่งด่วนณเวลานั้น นะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับมันจะต้องมีแนวคิดใหม่ว่า green economies เนี่ยนะครับมันคืออะไร แล้วนอกจาก green economies แล้วเนี่ยนะครับข้อเสนอทั้งทั้งสองท่านเนี่ยนะครับก็คือบอกว่าการตอบสนองที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันจำเป็นที่ต้องเป็นการตอบสนองเนี่ยนะครับที่มีความสอดคล้องประสานกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในระดับไหนก็ตามตั้งแต่ระดับท้องถิ่นระดับประเทศนะครับระดับภูมิภาคจนถึงระดับประเทศนะครับเนื่องมาจาก ท่านก็รู้ว่าณเวลานั้นเนี่ยนะครับอัลกอร์พูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง climate change นะครับก็ก็บอกว่ามันก็ต้องมีนี่อยู่ในความคิดความคิดริเริ่มใหม่ที่แก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง climate change แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือว่านะครับนโยบายต่างๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่อง sustainable economic models เนี่ยนะครับที่เป็นรูปแบบใหม่เนี่ยจำเป็นที่จะต้องให้พิจารณาถึงการแก้ไขหรือนโยบายเนี่ยนะครับที่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องความยากจน และในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องความยากจนเนี่ยมันไม่ใช่จนเฉยๆแต่มันเป็นวงจรที่เกิดขึ้นเนี่ยในมุมมองในทางนิเวศวิทยาเนี่ยนะครับจนแล้วมันทำลายทำลายสิ่งแวดล้อม พอทำลายสิ่งแวดล้อมทำลายทรัพยากรธรรมชาติว่าสิ่งแวดล้อมมันเสื่อมมันก็ยิ่งมากระตุ้นนะครับทำให้ความยากจนเหล่านั้นเนี่ยครับเพิ่มขึ้น คำถามนะครับผมเพิ่งกลับมาจากพม่าไป ผมเมื่อกี้ที่ท่านว่า ผมเป็นคนมอญต้องกลับไปไหว้นะครับพระธาตุภูเต่า เอ่อไปเนี่ยนะครับณเวลานั้นเมื่อวันที่ วันที่สิบสามถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับก่อนที่ประธานาธิบดีโอบามาไปที่พม่าวันที่สิบเก้านะครับพม่าจัดประชุม Green Economies แล้วประชุม Green Economy เนี่ยจัดห้าหรือหกวันนะครับ แล้วการประชุมที่พม่าเมื่อเดือนเดือนนี้เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเป็นการประชุมครั้งที่สองแล้วนะครับครั้งที่สอง ที่ประเทศจีนเนี่ยนะครับมีการจัดประชุมเกี่ยวกับเรื่อง World Economic and Environmental Conference ที่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง Green Economies เนี่ยนะครับมาห้าครั้ง ตั้งแต่ สองพันแปดจนกระทั่งถึง สองพันสิบสอง นะครับเมื่อเดือนธันวานี่เองที่ผ่านมาเนี่ยนะครับประเทศเวียดนามประกาศเลยนะครับประกาศเกี่ยวกับเรื่องนโยบายยุทธศาสตร์ชาติเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาสีเขียว แต่ คำถามในทางกลับกันเนี่ยในในมุมมองในข้อเท็จจริงนะครับอันนั้นคือประเด็นในเชิงนโยบายประเด็นในเชิงยุทธศาสตร์แต่ถามว่าข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับการการประชุมที่เกิดขึ้นที่ที่ World Economic and Environmental Conference เนี่ยทุกครั้งจัดที่ปักกิ่งเพราะได้เหตุผลคือเจ้าภาพใหญ่เนี่ยนะครับคือองค์กรนี้ครับ อี พี เอ นะครับเออส สมาคมสิ่งสมาคมอนุรักษ์พลังงานและปกป้องสิ่งแวดล้อมนานาชาติ ที่เป็นถ้าท่านไปดูเว็บไซต์นะครับก็เป็นภาษาจีนทั้งสิ้น และในขณะเดียวกันเนี่ยคำถามที่เกิดขึ้นนะครับคืออันนั้นคือคือมุมมองอันนั้นคือสิ่งที่เสนอนะครับแต่ในข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นคืออะไรนะครับผมเพิ่งกลับมาจากจากพม่าเนี่ยนะครับมีการสำรวจแหล่งน้ำมันแหล่งแก๊สธรรมชาติในทะเลอันดามันนะครับมีการมีมีโครงการนะครับนำท่อตั้งตัดเอ่อสร้างท่อแก๊สนะครับจากทะเลอันดามันเนี่ยตัดกลางของพม่าเนี่ยนะครับไปที่ประเทศจีน ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับท่อแก๊สเมืองกาญเนี่ยนะครับเด็กๆเลย อันนั้นคือปัญหาที่เกิดขึ้นคำถามที่เกิดขึ้นนะครับคำถามที่เกิดขึ้นอีกประการหนึ่งก็คือเขื่อนจีนในแม่น้ำโขงนะครับซึ่งจีนไม่ได้เรียกแม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำล้านช้างเป็นแม่น้ำภายในอำนาจอธิปไตยและบูรณภาพของจีน ห้า ห้าเขื่อนเกิดอะไรขึ้นกับแม่น้ำโขงตอนล่างนะครับอุตสาหกรรมที่เกิดขึ้นในประเทศจีนหลายๆท่านนะครับพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องอุตสาหกรรมสะอาดการพัฒนาที่สะอาดแต่ถามว่าอุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมหลักของจีนจริงๆเนี่ยนะครับเป็นอุตสาหกรรมสะอาดจริงหรือเปล่า นะครับในกรณีของพม่าที่บอกว่ามีเนี่ยนะครับมีการพูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง Green Economy และ Green Growth มาเนี่ยนะครับสองสามครั้งแล้วเนี่ยนะครับคนที่สำคัญเนื่องมาจากก็คืออดีตรองเลขาธิการสหประชาชาตินะครับดรเนทุนซึ่งมาประเทศไทยอยู่เป็นประจำนะครับเป็นที่ปรึกษาของสถาบันจุฬาภรณ์นะครับเวลาทุกครั้งที่มาเนี่ยนะครับในการประชุมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแม้แต่อันนี้ภาพจากการประชุมครั้งที่หนึ่งนะครับองซานซูจีก็เข้าไปร่วมประชุมด้วย แต่ผลที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ผลที่เกิดขึ้นก็คือพม่านะครับปัญหาในเชิงเศรษฐกิจนะครับปัญหาในเชิงสังคมปัญหาในเชิงจริยธรรมปัญหาเกี่ยวเรื่องในเชิงอำนาจก็ยังคงอยู่ตรงนั้นนะครับประเทศเวียดนามพูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง Green Growth นะครับผมไปเวียดนามสองปีที่แล้วนะครับภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มีรถซุงมหาศาลนะครับตัดป่าจากลาวนะครับทางตอนติดตอนตอนตะวันตะวันออกเฉียงใต้ของลาวเนี่ยนะครับข้าม ไปเวียดนามเนี่ยนะครับวันหนึ่งเนี่ยนะครับมีการประเมินเนี่ยนะครับเป็นพันคิวบิกเมตร และในขณะเดียวกันป่าตรงนั้นเนี่ยนะครับมีสัตว์อันหนึ่งที่เขาเรียกเซาลาเป็นสัตว์ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมชนิดใหม่ที่สุดของโลกนะครับอยู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยความขัดแย้งที่เกิดขึ้นคือ Green Growth Green Green New Deals เนี่ยนะครับมันคือคำพูดมันคือวาทกรรมนะครับหรือเป็นความจริงที่มันเกิดขึ้นกันแน่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นที่ต้องพิจารณาในเชิงเศรษฐกิจเนี่ยนะครับพัฒนาการที่เกิดในเชิงเศรษฐกิจมันสามารถที่จะพัฒนาจากเศรษฐกิจยุคบุกเบิกเนี่ยนะครับ frontier economy ไปเป็นปกป้องสิ่งแวดล้อมบริหารสิ่งแวดล้อมและนิเวศพัฒนาเนี่ยเป็นไปได้นะครับแต่ว่ามันมีกระบวนการที่เกิดขึ้นในระหว่างนั้นหยุดอาชญากรรมสิ่งแวดล้อมนะครับพิทักษ์สิทธิทางสิ่งแวดล้อมและเร่งรัดนิเวศพัฒนาที่อาจารย์เนี่ยกรุณากล่าวถึงเนี่ยนะครับสองพันนะครับผมรักดีหรือไม่ไม่รักดีแล้วแต่มุมมองนะครับผมลาออกจากจุฬาไปทำงานกรีนพีซนะครับ มีหยุดอาชญากรรมสิ่งแวดล้อมพิทักษ์ตองสองสองพันเนี่ยนะครับอันนี้คือ mission statement นะครับที่ต้องบอกว่าผมเนี่ยนะครับกับทีมงานเนี่ยเขียนขึ้นมาผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่ถูกต้องแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เลยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในในสังคมก็คือว่าสังคมยังคงพัฒนายังคงพัฒนาด้วยกระบวนการต่างๆเนี่ยนะครับแนวคิดต่างๆที่เกิดขึ้นก็คือว่า ไม่เปลี่ยน ยังคงไม่เปลี่ยนทั้งๆที่รู้ว่าอนาคตเนี่ยนะครับมันจะมีผลกระทบที่เกิดขึ้นอย่างไร นะครับแล้วผลกระทบที่เกิดขึ้นเหล่านั้นเนี่ยเป็นผลกระทบในเชิงเลวร้ายด้วยนะครับแล้วเราถึงแล้วเราพูดถึงเรื่อยๆเราเรียนความรู้จากความผิดพลาดแต่จริงๆแล้วนี่ไม่ใช่ความคนฉลาดมันต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่นไม่ใช่ไปทำข้อผิดพลาดให้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ไปเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเองคงไม่ใช่ เออจริงๆแล้วเนี่ยนะครับภาพนี้เนี่ยนะครับเมื่อกี้ที่ที่ที่ท่านท่านว่าเนี่ยนะครับพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องเขื่อนชัยบุรีเมื่อวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนี้เองนะครับลาววางศิลาฤกษ์เขื่อนชัยบุรี เริ่มต้นสร้างแน่นอนนะครับและคำพูดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับตรงนั้นเนี่ยมาจากผู้บริหารระดับสูงของลาวผมได้มีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องคือเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยนะครับเอ่อ Secretary of State Hillary Clinton มาในภูมิภาคนะครับแล้วก็เห็นปัญหาที่เกิดขึ้นความขัดแย้งที่เกิดขึ้น Secretary Hilton บอกว่าบอกให้ ยู เอส เอ ไอ ดี เนี่ยนะครับหาคนหาทีมมาประเมินซิว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับจากการสร้างเขื่อนแล้วมันมี alternative เนี่ยมีอย่างไรบ้างนะครับมหาวิทยาลัย Portland State นะครับกับมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงตอนนั้นเนี่ยนะครับผม affiliate กับมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ เข้าไปศึกษานะครับแล้วก็หา alternative แล้วก็มีข้อเสนอแนะต่างๆเนี่ยนะครับปรากฏว่าไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นตอนช่วงนั้นเนี่ย ยู เอส เอ ไอ ดี เอาโครงการผลการศึกษาเนี่ยนะครับไปเสนอให้รัฐบาลลาวรัฐบาลลาวบอกว่าจะชะลอนะครับแต่สุดท้ายก็ยังคงเดินหน้าแล้วที่มัน เจ็บปวดไม่เจ็บปวดหรือไม่เจ็บปวดแล้วแต่พิจารณานะครับโครงการเขื่อนชัยบุรีเนี่ยนะครับไทยลงทุนนะครับไทยศึกษาผลกระทบนะครับไทยสร้างไทยใช้ ทั้งหมดเป็นไทยทั้งสิ้น แล้วตรงศึกษาผลกระทบที่ผมให้สีแดงเนี่ยนะครับเพราะว่าผมได้เห็นเพราะว่าผมเป็นคนไทยทำรายงานเนี่ยนะครับผลกระทบในส่วนของลาวนะครับ มีบริษัทที่ปรึกษาไทยนะครับผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับศึกษาเกี่ยวกับเรื่องผลกระทบในเชิงสังคมนะครับมีหมู่บ้านอยู่บริเวณนั้นเนี่ยประมาณสิบแปดหมู่บ้านผมไม่ได้ไปเองอ่านจากรายงาน สิบแปดหมู่บ้านท่านเชื่อไหมครับว่าเวลาที่ใช้ในการศึกษาผลกระทบเนี่ยในในเชิงสังคมใช้กี่วัน สี่วัน สี่วัน ศูนย์กลางของความขัดแย้งเนี่ยนะครับในที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องที่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นว่าทำไมถึงพัฒนายั่งยืนไม่ยั่งยืนเนี่ยนะครับมันเนื่องมาจากกระบวนทัศน์ในการพัฒนาครับ มันก็พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการเจริญเติบโตในทางเศรษฐกิจบอกว่าจะเอาเศรษฐกิจให้เติบโตหรือยังคงล้าหลังต่อไป เพราะนักเศรษฐศาสตร์ในที่นี้ห้องนี้ก็มีนักเศรษฐศาสตร์ต้องเก่ง สามารถที่จะ ชี้หรือชักนำสังคมเนี่ยนะครับให้เห็นบอกว่าถ้าเศรษฐกิจโตนะสังคมสิ่งแวดล้อมและทุกอย่างมันจะดีขึ้นด้วยตัวของมันเอง ทุกคนก็บอกเอองั้นเออฉันมันต้องทำอย่างนั้นนะครับถ้าถ้าถึงมีคนขัดแย้งบอกว่าเฮ้ยจะเอาสิ่งแวดล้อมบอกเฮ้ยจะเอาคนหรือเอาสิ่งแวดล้อมถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคน เลือกเอาสิ่งแวดล้อมนั้นตายเลยนะครับไอ้พวกไดโนเสาร์ไอ้พวกขัดขวางความเจริญก้าวหน้าของสังคมการพัฒนาผมเนี่ยนะครับ ในช่วงสี่ปีนะครับโดนมาจนชินแล้ว